ปัญหาที่ลูกนอนไม่หลับนอนหลับหลับตื่นตื่นหรือว่านอนดิ้นไปมาสาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากอะไรคุณแม่ทราบไหมคะ เกิดจากการที่ลูกมีปัญหาเรื่องของระบบทางเดินหายใจค่ะ ไม่ว่าจะมีปัญหาเรื่องของหายใจคลืดคลาด หายใจเสียงดัง หายใจไม่สะดวกหรือว่านอนกรนก็แล้วแต่ ซึ่งอาการเหล่านี้เป็นได้ตั้งแต่เด็กแรกเกิดเลยนะคะ หากปัญหาเหล่านี้ไม่ได้รับการแก้ไขจะส่งผลต่อพัฒนาการเด็ก การเจริญเติบโตสติปัญญา และภูมิต้านทานต่ำ ยิ่งภูมิต้านทานต่ำก็จะส่งผลทำให้เด็กเจ็บป่วยง่าย เป็นหวัดบ่อยขึ้น แล้วก็เป็นเรื้อรังนั่นเองค่ะ หากพบว่าลูกเป็นหวัดคัดจมูกมีน้ำมูกบ่อยและเรื้อรัง สิ่งที่จะทำให้ลูกหายใจโล่งขึ้น หายใจสะดวกขึ้นก็คือ การล้างจมูกให้ลูกเป็นประจำน้ำเกลือที่พัฒนามาเพื่อเด็กแรกเกิดและเด็กเล็กโดยเฉพาะ
ใช้ง่ายสะดวกตอบโจทย์คุณแม่มากๆ จบในขวดเดียว ลักษณะขวดบีบควบคุมปริมาณน้ำเกลือโดยที่ไม่ต้องกลัวลูกสำลัก ปลายจุกมีลักษณะโค้งมนไม่บาดจมูกเด็ก ปลอดภัยไม่มีสารกันเสีย ซึ่งมีให้เลือก 2 สูตรด้วยกัน สูตรที่ 1 นะคะ สูตรชุ่มชื้นค่ะ เป็นน้ำเกลือผสมกลีเซอรีนที่เพิ่มความชุ่มชื้นได้ดี เหมาะกับจมูกที่แห้งหรือแน่นคัดจมูกมาก และสูตรที่ 2 สูตรอ่อนโยนค่ะ ที่สามารถล้างได้บ่อยตามที่ต้องการ
น้ำเกลือล้างจมูกฮาชิเหมาะมากๆสำหรับคุณแม่ที่ใช้เป็นตัวช่วยให้ลูกหายใจโล่งขึ้น นอนหลับสนิทขึ้นไม่ตื่นมากวนคุณพ่อคุณแม่ในเวลากลางคืนค่ะ